สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป หนึ่ง นักเรียนพกหนังสือเล่มนี้มาด้วยใช่ไหมคะ หนังสือวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสองของอักษรนะคะ ค่ะนักเรียนนะคะได้เรียนเกี่ยวกับการเกิดเสียงไปแล้วนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะ นักเรียนนะคะจะได้ทำแบบฝึกหัดและข้อสอบนะคะ เกี่ยวกับการเกิดเสียงนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการเกิดเสียงที่นักเรียนได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ เราลองไปดูแบบฝึกหัดข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาถามว่าเสียงต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวครูเมย์ให้เวลานักเรียนได้ลองคิดดูนะคะว่าเสียงต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมที่จะตอบหรือยัง คิดออกหรือยังเลย ยังไม่ออกใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครูเมย์ให้เวลาอีกสักนิดนึง หนึ่ง สอง สาม ช่วยครูเมย์ตอบคำถามข้อนี้กันค่ะ เสียงต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง ซึ่งวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงได้เนี่ยเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง เขียนคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ เสียง เกิดจาก การสั่นสะเทือน สั่นสะเทือน ของวัตถุ ที่ทำให้เกิดเสียงได้ ที่ทำให้เกิดเสียงได้ เราเรียกวัตถุนั้นว่า เราเรียกวัตถุนั้นว่าอะไรคะนักเรียน เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ แล้วครูเมย์ถามต่อนะคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมีกี่ประเภทคะนักเรียน แหล่งกำเนิดเสียงมีสองประเภท ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่มนุษย์สร้างขึ้น กับแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ ตามธรรมชาตินะคะ เอาละค่ะ เราลองไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยขีดเครื่องหมายถูกลงในตาราง ให้ตรงกับการเกิดเสียงของแต่ละเหตุการณ์ ฟัง ฟังโจทย์อีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในตาราง ให้ตรงกับการเกิดเสียงของแต่ละเหตุการณ์ ข้อหนึ่งนะคะ ไก่ขันอยู่หน้าบ้าน มีเสียงเกิดขึ้น หรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะนักเรียน ไก่ขันอยู่หน้าบ้านก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้น ข้อสองนะคะ คุณแม่คุยกับคุณพ่อ มีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ ก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ข้อสาม แก้วนอนหลับบนเตียง แก้วนอนหลับบนเตียงเนี่ยมีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ ก็ต้องไม่มีเสียงเกิดขึ้น ข้อสี่ ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้อง มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้องก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้น ข้อห้า ป้าสีดูข่าวจากโทรทัศน์ ป้าสีดูข่าวจากโทรทัศน์ มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้น ก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้น ข้อสุดท้าย วารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ วารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ ก็ต้องไม่มีเสียงเกิดขึ้นนั่นเอง นักเรียนตอบคำถามข้อนี้ได้ถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดข้อถัดไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพสิงโตกำลังคำรามเลย เขาถามว่าประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยเป็นตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงอันนี้เป็นตามธรรมชาติ แหล่งกำเนิดเสียงคือสิงโต แล้วเขาถามว่าเสียงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงของสิงโตเนี่ยเกิดจากเส้นเสียง ที่อยู่ในลำคอ ในลำคอ ของสิงโต เกิดการสั่นสะเทือน เกิดการสั่นสะเทือน จึงทำให้มีเสียงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จึงทำให้มีเสียงเกิดขึ้น นักเรียนตอบคำถามข้อนี้ถูกต้องทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำถามข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาถามว่าประเภทประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงในภาพเนี่ย เป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงในภาพนั่นคือ กีตาร์นั่นเองค่ะ กีตาร์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วเขาถามว่าแหล่งกำเนิดเสียงในภาพนี่คือกีตาร์ใช่ไหมคะ กีตาร์ แล้วเขาถามว่าเสียงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงกีตาร์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงกีตาร์ในภาพนะคะเกิดจากเราใช้นิ้วมือ ดีดสายกีตาร์ทำให้สายกีตาร์เกิดการสั่นสะเทือน จึงมีเสียงเกิดขึ้น เรามาทวนคำตอบอีกครั้งนะคะ เสียงในภาพเนี่ยเกิดจากเราเนี่ยใช้นิ้วมือดีดสายกีตาร์ทำให้สายกีตาร์เนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน จึงมีเสียงกีตาร์เนี่ยเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองไปดูโจทย์ข้อถัดไปเลยค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยดูภาพนะคะ แล้ววาดเส้นแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ฟังอีกครั้งนึงนะคะ ดูภาพแล้ววาดเส้นแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ จากภาพนะคะเป็นเด็กผู้ชายกำลังดีดกีตาร์อยู่ นักเรียนคิดว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงเนี่ยเป็นทิศทางแบบไหนคะ ก็ต้องเป็นวงกลมใช่ไหมคะ เราขีดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นวงกลม อย่างนี้นะคะ เสียงก็คือเคลื่อนที่ออกไปทุกทิศทางเลย แบบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดสี่ข้อนะคะ ต่อไปครูเมย์นะคะ มีข้อสอบจำนวนห้าข้อนะคะ มาให้นักเรียนนะคะ